ฮัลโหล
ยังไม่เห็นมีใครเลย
ยังไม่มีใครแต่ว่าคนอัดแล้ว
ฮะ
มันอัดไว้แล้ว
อ้าวมันอัดคืออะไร
เนี่ยมันคือไลฟ์แล้ว
แต่ยังไม่มีใครดู
คือถ้าสมมติว่า เรากลับมาดูได้อะตั้งแต่เริ่มเลย
อ๋อ กลับมาดูได้ด้วย
ใช่มันเป็นคลิปเหมือนคลิปอะแต่มันแค่สดเฉยๆสวัสดีค่ะ1,000 ร้อยครบ5,000ก่อนค่อยดูค่อยให้ดูว่าอยู่กับใคร ใส่100 5,000ก่อน แล้วค่อยหันไปหา
อืม
ทานนี่ข้าวโพดญี่ปุ่นทาน
อะไรครับ
ข้าวโพดญี่ปุ่น
ข้าวโพด
ญี่ปุ่นของญี่ปุ่นนะ
นี่ชอบไหมเหรอ
ผัดเนยอ่ะหวานเทียบเลย
อ๋อผัดเนยด้วยเหรอไม่เอาเอาปะ
หน้า
ไม่เอาครับ
กินข้าว1,300เองอะยังไม่คุยด้วยดีกว่า ดูด้วย
ฮะ
ดูด้วย
ก็ต้องรู้แล้วปะ ถ่ายรูปในรถขนาดนั้น
2,000ยังไม่5,000
เอานี้ปะ
มุมไหนมันจะสวยวะเนี่ย
เอานี้ปะ
ไหนอ่ะ
หรือว่าอยากไปกินที่เขาบอกมีหอยนางรมด้วย
จริงเหรอ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าอีก
มี lobster
2,400
สนุกสนุก
เร็ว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 เข้ามาดูกัน อ่ะเงี้ยถามดีกว่าถามดีกว่า ว่า คุณรู้สึกยังไงถ้าจะให้ถ้าดูหนังดูละครหรืออะไรเงี้ย และให้พระเอกตายหรือว่านางเอกตายอันไหนจะรู้สึกเสียใจกว่ากันนะคะ
เขาได้ยินเราด้วยเหรอ
ก็ได้ยิน
เหมือนดูทีวีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เหมือนดูรายการ ถ่ายทอดสดอะ คำถามค่ะ
อืม
ไปแล้วไม่ใช่ไม่เอา 3,100แล้วอืม นางเอกตายค่ะ
แล้วอันนี้อะไรครับ อันนี้อะไรอ่ะ
ต้องมีลูก
คำจิ
พระเอกตาย
คามาจิคามาจิ
คำ
คามาจิ
ต้องท้อง
อร่อย
พระเอกตาย
ตอนนี้
จะรู้ได้ไงใครเยอะกว่า พระเอกตาย
รั่ว
ไม่เอาไม่ตาย
ผมเข้าไปในข้าวหมดแล้ว
ไม่ให้ตาย จับสามรอบแล้วเนี่ย เออ
เดี๋ยวมาปั๊บ
อืมอืม
แต่ไม่เห็นหน้าตัวเองเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ล้างมือเนี่ยเห็น ครึ่ง ต้องเอาใหม่เลยเหรอ โหต้องนับใหม่เลยอ่ะ เอาแต่เร็วกว่าเดิม โอเค แต่ตรงนี้มันอ่านคอมเมนต์ไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมองไม่เห็นอ่ะ
ใส่แว่น อันนี้อะไรครับเนี่ย
หอยงานสับปะรด
โอ้โห น่ากลัวนะ
เอาใหม่ค่ะ
กลิ่นมันจะแรงเลยกลิ่นมันแรง ต้องทานกับพวกสดชื่นสาเก
มัน
รอให้ถึง 5,000คน
ต้องกินสดนะครับ
ใส่น้ำต้มจืดใส่น้ำ
ค่ะค่อยให้ดูว่าคน
แล้วตัวหนึ่งก็กินได้หมดเนี่ยหมดนี่เลยเหรอ
ข้างๆคือใคร ค่อยให้เห็นหน้า
ใส่น้ำเลย ใส่น้ำ
อ๋อ
ถ้าไม่ถึง5,000ก็ไม่ให้ดู
เอามา
คุยกับโทรศัพท์ค่ะ
พอได้
ลองได้ครับ
นี่ อันนี้ต้องจิ้มไหมคะ
จิ้มครับจิ้มจิ้ม
3,000 3,000ก็ได้อะแล้วก็ให้ดู
อ่า เขาตอบยังไง
เขาตอบมาแล้ว ค้างใช่
หืม
สัญญาณไม่ดี อยากเห็นพี่หมาก
ว่า
3,000ก็ได้อ่ะเนี่ย ให้ดูให้ดู แซนแซนแซน โคตรอ้วนเลย
ใครอ้วน ใครอ้วน
ดูนั่นแหละอ่ะ
หน้าไม่ได้เลยนะ ให้เขาดูทำไมวะ หน้าไม่ได้ หน้าไม่ได้
ไม่รู้ ผมม้า ผมม้า อยากเห็นพี่หมากนี่ไง ใครอ้วนใครอ้วนกว่ากัน นี่
ทำไมนี้มันเหมือนไอตัวนั้นเลยอะเต่านินจา ที่มันเป็น
ก็เต่าไง
ไอเต่านินจา ที่มันตัวใส่แว่นอะ
ก็เหมือนไง ก็ลุงเต่าไง Connection weak อีกแล้ว <gasps> อันนี้ดีอันนี้ดี ให้ดู ดึกแล้วกินได้ เป็นหมีหมีก็ต้องกินปลา
พูดไปเรื่อย
โอเค ไลฟ์ตามขอแล้วนะ ตามที่ขอไว้อ่ะ
บอกเรื่องอุดร
อุ้ย จะไปแล้วนะคะ
เยี่ยมอยู่
อยากกิน อยากกินอะไรเป็นเส้นๆอ่ะ
กินอร่อยหรือกินอร่อยเนี่ยเป็นเส้นอะ
เคยไลฟ์ไหม
หืม
เคยไลฟ์ไหม
คอนเสิร์ตไง
อ๋อเออใช่ แล้ว มี Facebook ปะ
อืม เล่นไม่เป็นเว้ย
4,300แล้ว มีอะไรทุกคนก็จะแคป เขาก็จะแคปเก่งมาก
มันกินเยอะเดี๋ยวอ้วน
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
ดูตัว ใส่แว่นไหม
ถ้าใส่นี่คงเหมือนป้า
เห็นชัดเห็นปะเห็นปะ
ไม่เห็นเราคนละสายตากันนะ
อ้าว นี่ไม่เห็นเนี่ย
เหมือนเดิมเลยอ่ะ นี่ยิมสอนพี่หมากเล่นเฟซ แล้วเด็กจีนอะไรยังไม่เล่นเลย
7,000แล้วนะ
ว่า
จริงเหรอคะ
เวอร์ ยัง สี่
จริงเหรอ
เจ็ดคำแล้วเหรอนับสิ หนึ่งสองสามสี่ ห้า
เอา
หก หกไม่ใช่เหรอ
เจ็ด
เจ็ดแล้วเหรอ
เอาอันนี้เอาอูนิค่ะคำหนึ่ง
ดูดิ ดูนะ ประดับไหม ประดับไหมประดับเขา
ประดับ
ไข่ดาวอยู่ที่ไข่ดาวหวาน
ผมเหลืออีกสามคำไง เอาครับเอาอะไรก็ได้
เอาประดับเหรอ
ไม่เอา ปลาไหล
อืม
นี่ไม่ใส่ข้าวไม่ใส่โรตี
ฮะ
สาหร่ายไม่ใส่
ไม่ ไม่ใส่อะค่ะ
สาหร่ายนะ
อยากกินขนมอ่ะ
เนี่ยที่นั่นก็มี หมด
เหรอ
อืม
แล้วเมื่อไหร่จะผอมอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฟิตเนส เดี๋ยวเลย อี เหมือนเต่าเลยอ่ะ 5,400แล้วอ่ะ ให้ไปยัง ไปได้ยัง พี่หมากินตลอดอ่ะ อืม
ยาย่ามาจากไหนวะ
ยาย่าคืออะไรคะ ตายาก Hi from Thailand
ครับ
สรุปให้พระเอกตายหรือนางเอกตาย <laughs> จะไม่จบ ถามอะไรอีกดี
เหมือนคุยอยู่คนเดียวเนี่ยถามอะไรก็เขาก็ไม่ตอบหรอก
นี่เขาตอบอยู่ แต่ว่ามันเร็วมากอ่าน พออ่านแล้วก็ไม่ได้คุย ป้อนก่อน อยู่ก่อน อย่าเพิ่งไป งั้นต้องไปแล้วล่ะ นี่ร้านเดิมร้านเดิม
โอ้
นี่อะไรเอ้ยให้ดูดูดู ดูอันนี้อันนี้ โอ้ ดีมากมันดี อันนี้อะไรนะ
ยังดิ้นอยู่เลยเนี่ยยังไม่ตายเลยเห็นปะ
แฮมเวอร์ ไม่เอาพอหายใจได้นะ
ฮะ
พอได้พอได้
พอได้พออะไร
พอได้แล้ว อย่าเล่นมุกนี้ ไปแล้วนะคะทุกคน ให้ลุงกินข้าวก่อน บาย